ดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้ เรามากู้ตุ้มกันนะครับในวันศุกร์ที่ 10 มีนานะครับ 2523 นะครับ
น้ำลงจัด
น้ำลงไง น้ำลงอีกแล้วป๋าบอกว่าน้ำลงอีกแล้วครับ นะวันนี้นะครับวันที่ 10 มีนานะครับผม
ไม่ลงหรอกว่ะ
ลงไหมไม่ลงเหรอ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับก่อนไม่ได้
สวัสดีครับ
นี่
เรือมาเก็บตุ้มแล้วครับ น้ำขึ้นแล้ว เก็บตุ้มมาอีก 2-3 วันมาลงใหม่
ลงใหม่นะครับตอนนี้เรา
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไปณกลาง เกาะที่เราวางไว้นะครับ <laughs> ที่
นี่ขึ้นนะ เดี๋ยวเรือลอย
เฮ้ย นำมาก่อนเลย ลืมเลย ว่าแต่
โอ้ย
เป็นไง น้ำขึ้นใช่ไหมสรุปแล้ว นี่ครับน้ำขึ้นนะครับ
น้ำขึ้นแล้วลงไปเก็บ
เราจะไปธุระนะครับต้องขออนุญาตเก็บตุ่มเนาะเพราะว่าไม่ได้เลย ตุ่มก็ยังขโมยกันนะครับ นะตอนนี้
ไม่ค่อยมีใครขโมยหรอกอย่างเงี้ยอยู่กลางน้ำ
แต่ดีอยู่กลางน้ำน้ำมันตื้นหน่อย กู้ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บตุ้มกลับไปด้วย
เดี๋ยวอีก 2-3 วันหาที่ลงใหม่
เป็นที่ไง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนที่
มีตัวไหม
ยังไม่แน่เลย
ตัวใหญ่เปล่าที่ไม่ดิ้นน่ะ
น้ำมันไหลจัด น้ำมันขึ้น
น้ำไหลนะครับผมนี่
มันไหลจัด
ดูวิธีน้ำนะครับกับตรงที่พ่อลงไว้ ก็จะตำแหน่งเดียวกันนะครับผม นี่เรามากันสองคนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูกัน ว่าจะได้เยอะไหม ดิ้นไม่เยอะนะ ถ้าจะตัวใหญ่ดีนะ นี่นะครับ
อันนี้ไว้หน้าบนเลยหน้าบน
โอ้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ เยอะเลยนะ โอ้ เยอะอยู่นะโอ้ ตัวสวยเนี่ยพ่อ
ตัวมันใหญ่
สวยมากสวยมากตัวสวยมาก
ปลาถิ่นอื่นนะเนี่ย
ใช่ไหม
ปลามาจากที่อื่นแล้วปลาตัวเล็กๆมันหมดแล้ว
เออ
ตัวเล็กไม่ค่อยมีมาแล้วตอนหลังจะต้องมีตัวเล็กด้วย
ปลาหมู
อันนี้ปลามันมาจากที่อื่น
โอเคเพราะฟองมันไม่ไปตรงนู้นเดี๋ยวไล่ฟองมันนะ ค่อยวิท โอเคนะครับเก็บเลยนะครับ
ลูกที่สองแล้วเก็บลูกที่สาม
เก็บลูกที่สองไปเลย
โอ้ย
นี่นะครับ
ที่นี่เราลงไว้5 ลูก
ลูกแรกนะครับเทมาเราก็เก็บเลย
ใช่ป่ะลงไว้4 ลูกใช่ไหมที่นี่1 2 3
4
ใช่4ป่ะ
5
เดี๋ยวก่อนที่
แล้วเราลงแล้วมันไม่บอกกี่ลูกวันนั้นนะ6ไม่ใช่เหรอ6หรือ5
1 2 3 4 5 6 เออถูกแล้วล่ะที่นี่บนไว้4 ลูก แล้วทำถ้าต้มตุ้มถ้าได้ตุ้มไม่เยอะกันตรงนี้จะลงแบบทีละคู่ละคู่เลยเนี่ย ลงทีละคู่มันจะแบบ มันยังเยอะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เยอะไหม เยอะแล้วเราก็จะต้อง
คู่
อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันนั้นก็เฮ้ยพ่อมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า น้ำไหลน้ำไหล อันนี้ไม่มีที่จับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า นี่รออยู่ก่อนนี่เลย ลูกที่สองนะครับเราก็จะไปทำเป็นการกู้แล้วก็เก็บไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไปธุระ 2-3 วันเนาะ ไม่กล้าทิ้งไว้นะครับแล้วพอดีแบบถ้าลงเหยื่อด้วยเราก็ทิ้งไว้นานน้องจะตายนะครับผม
เก็บเจ้าตุ้มกลับ หลักเอาไว้นี่แหละไอ้2-3 วันเรามาลงต่อ ลงได้หมดแล้วเดี๋ยวลงขึ้นไปนู่นเลยยันร้านอาหาร
เป็นไงเยอะไหม ตุ้มนี้น่าจะเยอะอยู่มั้งเห็นบอกว่ากรูเลยอะ โดนมือปุ๊บกรูสรูเลยอะ
แต่นี่น่าจะโอเค
เขาบอกว่านี่น่าจะโอเคนะครับผม เดี๋ยวมาอู้ กรูจริงๆเดี๋ยว คุณพ่อเราแป๊บนึงจ้ะ
เอายัดไปข้างไหน ยัดไปข้างไหน ยัดไปข้างไหน
ลูกที่สองโอ้โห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  นั่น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  ลูกที่สองนะครับเต็มเรือเลย เต็มเรือกันไปเลยทีเดียว สำหรับลูกที่สองนะครับเราก็จะเก็บไปด้วยเลย โอ้เสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บไปด้วยนะครับ นี่นะครับผมทำการเก็บไปเลยนะครับ โอ้เยอะแท้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ เปลี่ยนแนว มาลองเบิ้ง นี่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ นี่นะครับ เยอะมาก ตัวเบลอเลยพ่อมันไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยยิ่งตัวนี้โอ้โห
เอียงเอียงมาข้างรถ
ไป นี่ครับยืนขี่เรือกันไปเลย <laughs> เทพครับเทพ เพราะว่าไม่ไกลนะครับ ตัวสวยมากใหญ่กว่าฝ่ามือผมนี่ อุ้ย เรียบร้อย ไป เดี๋ยวใส่น้ำให้มันก็จะวิทน้ำใหม่ โลที่3นะครับต้องทำการเก็บเลยกู้ปุ๊บเก็บปั๊บเลยครับ
เอาของสำคัญไปข้างล่างนั่นเพื่อยึดเชื่อ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ป้าหลานชวนชิมนะครับ ฝากหน่อยนะครับผม